สวัสดีค่ะ ADAYPROPERTY คลิกอสังหาพัทยานะคะ วันนี้เราจะมาดูกันว่ากฎ 5 ข้อของการลงทุนอสังหาริมทรัพย์มีอะไรบ้างนะคะ เริ่มกันเลยค่ะที่กฎแรกข้อที่ 1 ก็คือทำเล ทำเลและทำเลนะคะ การซื้ออสังหาเพื่อลงทุน ข้อ 1 คือทำเลไม่ว่าจะเป็นการซื้อเพื่อเก็งกำไร ก็คือซื้อเพื่อขายต่อก็คือ flip นั่นเองนะคะ หรือซื้อเพื่อปล่อยเช่า ก็คือการซื้อเพื่อ keep นั่นเอง ไม่ว่าจะซื้อเพื่อ flip หรือ keep นะคะ ก็ต้องดูทำเลเป็นหลักเลยนะคะทำเลแล้วเราจะดูยังไงค่ะ หลักง่ายๆ เทคนิคง่ายๆ เอาไปใช้ได้เลยนะคะ คือไม่ต้องไปหาเทคนิคพลิกแผ่นดินหาตำราอะไรมากมาย เอาง่ายๆเลยค่ะทำเลก็คือว่าแถวนั้นนะคะมี 7-Eleven ไหม 7-Eleven Family Mart Lotus ไม่ว่าจะเป็น Lotus เล็ก Lotus ใหญ่นะคะ Big C ตัวห้างสรรพสินค้า หรือว่ามี ตลาดสดมีโรงเรียนนะคะ แถวแถวนั้นเนี่ยมันมีอะไรลักษณะพวกนี้หรือเปล่า แล้วก็ชุมชนเนี่ยเขาอยู่กันเยอะไหม คือถ้าเกิดว่าเราซื้อในทำเลที่ดีนะคะ มันก็จะทำให้เราปล่อยเช่าได้ง่าย ขายต่อได้ง่ายนั่นเอง มันเป็น basic เลยนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นหลักการแบบหลักๆเลยนะคะ ที่เราจะต้องรู้ แต่ว่าให้ trick นิดนึงว่าถ้าเกิดว่าเป็นพัทยานะคะ คุณก็ควรจะบวกเข้าไปก็คือว่ามัน sea view ไหม มันใกล้ทะเลไหมนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าบวกข้อนี้เข้าไปแล้วด้วยเนี่ย มันจะทำให้ยิ่งปล่อยเช่าได้ง่าย แล้วก็ขายต่อได้ราคานะคะสำหรับเมืองพัทยานะคะ กฎข้อที่ 2 ไปต่อกันเลยค่ะ ก็คือต้องซื้อในราคาที่ต่ำมากๆนะคะ ต่ำกว่าราคาตลาด ถ้าสมมุติว่าเราจะซื้อคอนโดมือหนึ่งนะคะ คอนโดโครงการที่เปิดใหม่ 1 มีทำเลที่ดีแล้วใช่ไหมคะ 2 ราคาก็ต้องต่ำด้วย อ้าว แล้วซื้อคอนโดมือหนึ่งราคามันจะต่ำต้องซื้อยังไง ง่ายๆเลยค่ะ หลักง่ายๆก็คือว่าคุณต้องดูเลยว่ามันจะมีคอนโดเปิดใหม่ไหม คอนโดที่ไหนที่ทำเลดีๆ ที่กำลังจะเปิดใหม่ คุณก็ไปจับจองไว้เลยนะคะ ไปจับคิวไว้เลย หรือว่าไปติดต่อเอเจนต์ที่คุณรู้จักไว้เลยว่าหาห้องให้หน่อยนะคะ เพราะว่าการซื้อการเข้าราคาแรกของการเปิดขายคอนโด มันเป็นราคาแรกราคาที่ถูกที่สุดของโครงการนั้นๆ ของคอนโดนั้นๆ ของตึกนั้นๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยการซื้อคอนโดในราคาแรกนะคะสำหรับ การซื้อคอนโดมือหนึ่งเนี่ยมันเป็นการซื้อที่ได้กำไรตั้งแต่วันที่ซื้อนะคะ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะสำหรับคนที่เล่นคอนโดเพื่อ flip ก็คือว่าเป็นการขายต่อเก็งกำไรนะคะ เพราะโดยปกติแล้วเนี่ยราคาในการซื้อขายคอนโดเนี่ยมันก็จะ มี 5 step อะค่ะ 5 step แน่ๆหลักๆเลยในการที่ เจ้าของคอนโดหรือว่าเขาเรียกว่า developer เนี่ยค่ะเขาจะขึ้นราคานะคะ ก็คือมันจะมีราคา pre-launch แล้วก็ pre-sale แล้วก็ grand opening ลงเสาเข็ม ตึกเสร็จ 5 ช่วงเวลาเนี้ยคือราคาเนี่ยมันขึ้นตามวัฏจักรของการขึ้นราคาคอนโดอยู่แล้ว โดยปกติ developer เขาจะขึ้น 5% ต่อช่วงระยะเวลา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราซื้อตั้งแต่ราคาแรกเนี่ย คือตั้งแต่วันแรกเราเห็นกำไรไปแล้วอะค่ะ ก็คือ 5 ใช่ไหมคะ 10 15 20 25 ประมาณ 25-30% เนี่ย คือคุณสามารถที่จะทำกำไรตั้งแต่วันซื้ออยู่แล้ว แต่สำหรับคนที่ซื้อคอนโดมือ2 คอนโดมือ2เนี่ย การที่จะ หาราคาต่ำกว่าราคาตลาดเนี่ย มันก็ ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากเกินไปนะคะ โดยหลักๆแล้วเนี่ย เอาเกณฑ์แบบหลักๆที่เขาใช้กันเลยนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณต้องต่ำกว่าราคาตลาด 20% ในการค้าคอนโดมือ2 หรือว่าบ้านมือ2เนี่ย ต้องต่ำกว่าราคาตลาด 20% อ้าวแล้ว 20% เนี้ย มันจะหายังไงอะจากราคาตลาดราคาตลาดคืออะไรนะคะ ก็คือง่ายๆเลยเราก็ต้องลงพื้นที่นะคะ ไปสำรวจดูว่าในละแวกนั้นนะคะ ในละแวกนั้นเนี่ยมีการซื้อขายคอนโดเนี่ยคอนโดมือ2หรือบ้านมือ2เนี่ยตกตารางเมตรละเท่าไหร่ สมมุติว่า ทั่วไปเลยค่ะแถวๆนั้นเลยประมาณ 5 โครงการ 10 โครงการ ขายกันอยู่ที่ราคาตารางเมตรละ 100,000 บาท เราก็เข้าซื้อเลยค่ะ 20% ลดออกมาใช่ไหมคะ 20% ของ 100,000 ก็คือถ้าเราซื้อได้ราคาตารางเมตรละ 80,000 บาทนะคะ เราก็สามารถที่จะทำกำไรได้แล้วใช่ไหมคะ ตั้งแต่วันที่เราซื้อเลย คือไม่ใช่ว่า 20% แล้วมันโอเคนะคะ คือจริงๆแล้ว 20% ขึ้นไปด้วยซ้ำ ถ้าเกิดว่าคุณสามารถซื้อได้แบบต่ำกว่าราคาตลาด 25% หรือ 30% คือมีนักลงทุนที่เซียนๆเขาซื้อได้ถึง 30% นะคะ คือแบบราคามันลงแล้วช่วงนี้ยิ่งเป็นโควิด แบบนี้เศรษฐกิจแบบนี้คือคนต้องการที่จะเททรัพย์ออกนะนี่แหละคือ ช่วงระยะเวลาสำหรับคนมีกระตังสำหรับเซียนอสังหาที่เป็นนาทีทองเขาที่เขาจะหาซื้อของถูกของดีนะคะ ตอนนี้ราคาจะต่ำกว่าราคาตลาดแบบเยอะมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเข้าซื้อในราคาที่ต่ำกว่าราคาตลาดได้แล้วเนี่ย คือมันก็ได้กำไรตั้งแต่วันที่ซื้อเช่นเดียวกันกับหลักการแรกที่ไปซื้อตามราคา pre-launch ใช่ไหมคะ ก็คือรู้แน่ๆ 100% อยู่แล้วว่าเราได้ราคาแน่นอน เพราะว่ายังไงซะเราขายแบบทั่วๆไปเลยเนี่ยตามราคาตลาดอะเราก็สามารถที่จะได้กำไรแล้ว คือเราขายตามราคาตลาดไงเราไม่ได้บวกเพิ่มอะไรเลย แต่คือเราซื้อมาต่ำกว่าไงคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือหลักการของเซียนอสังหาหรือนักลงทุนอสังหาที่เขานิยมทำกันโดยทั่วๆไปนะคะ มาดู ต่อกันเลยนะคะสำหรับข้อที่ 3 ก็คือ เราจะดูว่า ราคาเนี่ยมันปล่อยเช่าแล้วเนี่ยได้ยิวเกิน 5% หรือเปล่าสำหรับอสังหาหรือว่าคอนโดนั้นๆนะคะ ก่อนที่เราจะซื้อเราต้องดูก่อนว่า ภาพรวมของคอนโดทั้งหมดอะสมมุติว่าตึกเนี้ยเราเล็งแล้วว่าเข้าคุณสมบัติ ก่อนที่จะซื้อเนี่ยเราต้องไปดูด้วยว่าเอ๊ะแล้วเขาปล่อยเช่ากันเดือนละเท่าไหร่อะทั้งตึกเนี้ย ง่ายๆเลยค่ะ ทริคนิดเดียวก็คือว่าไปหานิติบุคคลเลย แล้วก็ถามว่าโดยปกติส่วนใหญ่แล้วเนี่ยประมาณ 70-80% หรือ 90% คือถ้าใครได้ 100% ก็จะแจ๋วมากๆเลยนะคะว่าเขาปล่อยเช่ากันเดือนละเท่าไหร่ แล้วเราเอามาหายิวอะค่ะ ก็ง่ายๆเลยสมมติว่าปล่อยเช่าได้เดือนละ 10,000 บาทใช่ไหมคะ ก็เอา 10,000 บาทคูณ 12 ก็คือคูณปีนะคะ 12 เดือน 10,000 บาทคูณ 12 แล้วก็หารราคาที่เราซื้อคอนโดห้องนี้มา ก็คือสมมุติว่าเราซื้อมา3ล้านบาท ก็คือเอา 10,000 คูณ 12 แล้วก็หาร 3 ล้านได้มา ได้ตัวเลขเท่าไหร่ ตัวนั้นแหละค่ะ ก็คือเป็นเปอร์เซ็นต์ ออกมาเป็นค่ายิว ถ้าเกิดว่าได้เกิน 5% ขึ้นไปต่อปีนะคะ อันเนี้ยก็ถือว่าเจ๋งมากๆแล้วค่ะ ก็คือสามารถที่จะซื้อคอนโดห้องนี้ได้ในโครงการนี้ได้เลยนะคะ ต่อไปเลยเป็นเทคนิคข้อที่ 4 นะคะ กฎข้อที่ 4 ในการซื้อ อันนี้เอก็จะ พูดถึงในเรื่องของการเช่าอีกเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือคำว่าการเข้าอยู่หรือว่าอัตราคนที่อยู่ ในโครงการนี้ทั้งหมดในคอนโดในตึกนี้ทั้งหมดเนี่ยมีคนอยู่เกิน 70% หรือเปล่านะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าในตึกทั้งตึกมี 100 ห้อง แล้วมีคนอยู่ 70 ห้องขึ้นไป อันนี้ค่ะ ตึกเนี้ยน่าที่จะซื้อนะคะ น่าที่จะซื้อเพื่อที่จะปล่อยเช่า ข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 เอจะพูดถึงการซื้อคอนโดเพื่อปล่อยเช่านะคะ ก่อนที่จะซื้อเนี่ยเราไปสำรวจเลยค่ะ ถ้าเกิดว่า เทคนิคนะคะที่เอเคยทำมาก็คือ ไปเฝ้าค่ะ เขาเรียกไปเฝ้าทรัพย์ ไปเฝ้าทรัพย์ก็คือถ้ามีเวลามากพอนะคะ เฝ้าทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ จริงๆนะ เฝ้าทั้งวันทั้งคืนเลย แต่ถ้าจะให้ง่ายหน่อยก็คือดูตอนกลางคืนเนาะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยจะต้องกลับมาที่คอนโดตอนกลางคืนนะคะ ก็คือมานับเลยค่ะ คืออันนี้เป็นเทคนิคที่มันไม่ใช่เรื่องตลกอะนะคะ ก็คือเราไปนั่งนับเลยค่ะว่า โอ้โห แหงนหน้ามองเลยว่าตึกเนี้ยอาคารเนี้ยทั้งอาคารอะ คือมันมีไฟ ในแต่ละห้องอะมันเปิดกี่ห้องบ้าง ก็คือนับเลยตั้งแต่ชั้นแรกยันชั้นสุดท้ายเลยค่ะว่า มีคนอยู่จริงเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ อันนี้คือ เราสามารถที่จะเช็คข้อมูลจริงจากตัวเราเองนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า เราไม่มีเวลามากพอหรือว่า เป็นการลงทุนที่แบบเราไม่ได้ซีเรียสมากนะคะ ก็คือสามารถที่จะไปหาข้อมูลที่นิติบุคคลก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราทำอย่างนี้นะคะ มันก็จะทำให้ มันก็จะได้อารมณ์อีกแบบนึงนะคะ คือมันก็สนุกไปด้วยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันมีความภาคภูมิใจว่าเราดู the best คือทำ 100% สำหรับสิ่งที่เราจะซื้อมาเพื่อที่จะลงทุนมันเหมือนเป็นลูกรักของเราหนึ่งอย่างนะคะ เป็นการลงทุนหนึ่งอย่างที่เราทุ่มเทกับมันมากๆนะคะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคก็แล้วแต่ใครจะเอาไปใช้นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีเวลาก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ไปสอบถามนิติบุคคลก็ได้ว่าการเข้าอยู่จริงเนี่ยมันมี คนเข้าอยู่พักอาศัยเนี่ยประมาณกี่ห้องกี่เปอร์เซ็นต์ของตึกนี้ทั้งตึกนะคะ ถ้าเกิน 70% อันนี้ก็ผ่านเกณฑ์ค่ะ มาดูข้อที่ 5 กันเลยนะคะ ข้อสุดท้ายแล้ว ข้อสุดท้ายนี้ก็คืออะไรเอ่ย ก็คือ การปล่อยเช่าเนี้ยมันมีอัตราการว่างของห้องอะ ต่ำกว่า 3 เดือนไหม หายังไงอะก็ต้องไปตีซี้กับนิติบุคคลอีกนั่นแหละค่ะ คือเหมือนกับว่าเราทำอะไรทุกอย่างเนี่ยก็ต้องอาศัยนิติบุคคลหมดเลยเนาะก็มีขนมนมเนยกาแฟก็ซื้อไปให้เขาบ้างนะคะอันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะว่า จะได้ข้อมูลที่แท้จริงเพราะว่าการที่เราจะลงทุนอสังหาสักที่หนึ่งหรือว่าสักห้องนึงเนี่ยมันก็เป็นหลักล้านเนาะถ้าสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาเล่นใหม่ๆมันก็ต้องใช้ข้อมูลพวกนี้ที่เป็นข้อมูลจริงอะค่ะถ้าสมมุติว่าเราสุ่มสี่สุ่มห้าไปเล่นเลยเนี่ยมันก็จะเสี่ยงกับเงินหลักล้านของเราได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องอาศัยหลักๆเลยเนี่ยอาศัยนิติบุคคลนะคะก็คือถามเขาเลยค่ะว่าการปล่อยเช่าของแต่ละห้องอย่างเงี้ยคือมันมีห้องว่างเนี่ย ใน1ปีหรือในแต่ละห้องเนี่ยคือมันมีห้องว่างเกิน3เดือนไหมสมมุติว่ามีคนย้ายออกเนี่ยภายใน3เดือนเนี่ยมีคนเข้ามาเสียบเลยไหมมีคนเข้ามาอยู่เลยไหมมีคนเข้ามาเช่าต่อเลยไหมคืออัตราการเช่าของแต่ละห้องเนี่ยมันน้อยกว่ามันน้อยกว่า3เดือนไหมแต่ถ้าเกิดว่าโอ้โหพี่ไม่ต้องมาปล่อยเช่าหรอกที่นี่นะคือห้องว่างนะ5เดือนหรือไม่บางห้องปีนึงยังไม่มีคนมาขอเช่าต่อเลยโหถ้าเกิดได้ยินอย่างนี้นี่คือ4ข้อที่ทำมานี่คือหมดเลยนะคะคือไม่ต้องพูดถึงเลยนะถ้าเกิดว่าเราจะซื้อในการปล่อยเช่านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆที่คนอาจจะมองข้ามไปนะว่าโอ้ยแบบ4ข้อเข้ากฎหมดเลยแต่ข้อที่5คือแบบว่ามันปล่อยเช่าแบบ อาจจะปล่อยเช่าได้ช่วงแรกๆแต่ว่าการที่จะมีคนมาเช่าต่อหรือมีผู้เช่ามาจองคิวต่อเนี่ยมันน้อยมากๆเลย มันก็ทำให้เราไม่มีรายได้เข้าใช่ไหมคะเพราะว่าเราลงทุนอสังหาเพื่อที่จะปล่อยเช่าเพื่อที่จะโอเคก็คือ ที่รู้ๆจากกันทั่วๆไปก็คือการสร้าง passive income นะคะ passive income เราก็จะน็อกเลยค่ะก็คือจะ stop ชะงักทุกอย่าง เพราะฉะนั้นนะคะข้อนี้สำคัญมากนะคะ ต้องถามนะคะต้องถามเลยนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราปล่อยเช่าไม่ได้แล้วห้องเราว่างแบบ3เดือน มัน3เดือน4เดือน5เดือนนี่คือเราต้องควักเงินของตัวเองนะเพื่อที่จะเอาไปจ่ายธนาคารยิ่งคนไม่ได้ซื้อคอนโดเงินสดอะเนาะมันก็จะทำให้สภาพคล่องของ cash flow ของเราเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะมีปัญหานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อนี้สำคัญนะคะสำคัญมากๆเลยก็ฝากกันไว้ด้วยแล้วกันนะคะ สำหรับคลิปนี้เอกก็ทำมาให้ ผู้ที่สนใจในการลงทุนอสังหาไม่ว่าจะเป็นการ flip นะคะ flip ก็คือการซื้อเพื่อเก็งกำไรนะคะหรือว่าการ keep ก็คือการซื้อเพื่อปล่อยเช่านะคะมีเทคนิคในการเลือกง่ายๆหลักๆ5ข้อให้ผ่าน5ข้อนี้ก่อนนะคะถึงจะสามารถตัดสินใจซื้อได้แต่ถ้าเกิดใครอยากจะเซียนมากกว่านั้นน่ะคือมันต้องพิจารณามากเข้าไปอีกเพิ่มเข้าไปอีกนะคะแต่ว่าหลักๆ5ข้อนี้ ก็ ยากไหมมันก็ไม่ยากเกินความสามารถของเรานะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราทำได้เนี่ยมันก็จะ save เราได้ในระดับหนึ่งประมาณ 80-90% เลยนะคะ ที่เราจะสามารถ ไม่ขาดทุนหรือว่าทำให้เรามีสภาพคล่องในการลงทุน เพราะว่าการลงทุนเนี่ยมันก็ต้องใช้เงินเนาะใช้เงินแล้วก็ต้องมี cash flow ในการเข้าแล้วยิ่งคนที่บอกว่าต้องการลงทุนอสังหาเพื่อ passive income ด้วยเนี่ยคือหลักการเหล่านี้ต้องคำนึงเป็นพิเศษเลยนะคะ ใครอยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ สามารถที่จะ inbox เข้ามาได้นะคะ หรือว่าจะคอมเมนต์ใต้นี้ว่ามันจะต้องมีอะไรยังไงเพิ่มเติม ก็สามารถที่จะทักทายกันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุข แล้วก็ร่ำรวยในการลงทุนอสังหาพัทยานะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เอด้วยแล้วกันนะคะ เอจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆแล้วกัน แล้วก็เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ